สวัสดีครับ เครื่องตัดหญ้า2จังหวะโรบินนะครับ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ลูกสูบหลวมนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้นะครับ แนะนำนะครับทางเราสามารถ ทำการจัดตีปลอกสูบแล้วคว้านใหม่ได้นะครับ เนี่ยฮะ ดูด้านในอย่างใสเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะฮะทั้งชุดพร้อมลูกแหวนนะครับ NB 411 โรบินแท้ 2 จังหวะนะครับ ตัวนี้ 1,000 บาทครับชุดนี้ นะฮะเพียงแค่ท่านส่งเสื้อสูบที่เสียมานะครับ ทางเราจะทำการเจาะ port ให้ นะฮะแล้วก็คว้าน ให้เป็น size standard ที่มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ตัวแท้เลยนะครับ จะปั๊มตัวนูนไว้